และนี่คือ CP Will You Marry Me แต่งงานกันเถอะเรียลลิตี้ขอแต่งงานสุดเซอร์ไพรส์ที่จะสร้างความประทับใจไม่รู้ลืม ผู้ชายธรรมดาคนหนึ่ง เขาไม่เคยเลยสักครั้งที่จะทำเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนสาว วันนี้ครับ เขาจะทำให้เธอเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุด
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธีรคุณเก่งธัญกรรม ชื่อเล่นชื่อเต้ยครับ ส่วนแฟนผมชื่อนางสาวสุธาทิพย์แก้วพมรชื่อเล่นชื่อปุ้ยครับ เขาเป็นผู้ใหญ่กว่าผมเนี่ยห่างกัน 5 ปี ผมเนี่ย 21 ปีครับ และคือเขาเป็นรุ่นพี่ผมที่สุพรรณ ก็คือไปทักเขาแล้วก็คือเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์มาเรื่อยๆเรื่อยๆอะครับสำหรับผมผมคิดว่ามันไม่เร็วฮะ ผมว่าถ้าเราเจอคนที่ใช่แล้วอะคือไม่ว่าจะ10 ปีหรือ2 ปีหรือปีเดียวคือมันก็ต้องใช่อะฮะ เหมือนเขาดีกับผมมาก คือผมไม่เคยคิดเลยนะพี่ว่าแบบเกิดมาแบบจะมีใครดีกับเราอย่างเงี้ย คือบ้านผมแบบโดนคดีไงฮะเขาก็ไปคุยกับบ้านเขาแล้วเขาก็เอาเงินมาให้ผมยืม500,000เลย คือเมื่อเวลาผมมีปัญหาเขาก็ไม่เคยทอดทิ้งผมฮะ คือละอายใจตัวเองอะว่ามันทำผิดกับเขาเยอะ เหมือนแบบที่มาขอออกรายการเนี้ยเหมือนแบบอยากจะมาขอโทษเขาอะให้เขารู้ว่า ตอนนี้ผมแบบเปลี่ยนไปแล้วนะ ผมจริงใจกับเขาแล้ว ผมคิดเลยนะว่าคู่รักทุกคู่อะเขาต้องแบบมีดินเนอร์กันมีอะไรที่แบบ หรูๆบ้างสักครั้งหนึ่งในชีวิตคู่ผมเหมือนแบบไม่เคยมีเลยอะพี่ ก็เลยอยากทำให้เธอแบบสักครั้งหนึ่งที่แบบดีๆในชีวิตนะฮะ CP ครับช่วยผมด้วยนะครับ
CP Will You Marry Me วันนี้ แผนการแรกของเรามาเริ่มต้นที่ห้องพักของทั้งคู่ครับ โดยคุณเต้ยบอกแฟนสาวว่าจะพาไปทานมื้อพิเศษ อยากรู้จังครับว่ามื้อพิเศษนี้จะเป็นอย่างไร
เบื่อแน่เลยใช่ป่ะ หน้าอ้วนโคตรเซ็งเลย
เคยชอบกินแล้วนาเลย
ก็นึกว่าอ้วนจะชอบเหมือนเขาไงพอรู้ว่าอ้วนชอบอาหารญี่ปุ่นนะ
ข้าวมันไก่ก็ยังดี
อ้าว มื้อพิเศษของคุณเต้ย นี่มันร้านราดหน้าข้างทางชัดๆครับคุณผู้ชม ไงกลายเป็นอย่างนี้ไปได้ล่ะครับ คุณเต้ย คุณเต้ยจะแก้ตัวด้วยวิธีไหนกันล่ะครับ
เขาอะจะให้อ้วนอะมาวันเนี้ยเขาไม่ได้ให้อ้วนอะมานี่หรอกเขาจะพาอ้วนไปกินที่ดีๆกว่านี้อีก อ๋อเหรอครับรถมาเลยครับ
รถไทย
เด็ก รถซูชินี่แหละ
อุ้ยไม่รถมันยาวอ่ะ
ลิมูซีนแน่เลยใช่ป่ะ
นึกว่าอ้วนเช้านี้มาเขาจะเปรี้ยงกับบาส
ไม่มีปัญญาเช่าให้หรอก ครับไป คันนี้แหละเขาจะพาว่าไปกินในโรงแรมไง
โอ้โหแม่เจ้า คุณเต้ยจัดหนักครับป๋ายังต้องเรียกพี่ เล่นโทรเรียกลิมูซีนคันโตมารับกลางตลาด
มา เร็ว ไป
บ้าไปแล้วครับคุณผู้ชม
จะพาไปกินในโรงแรมไงอ้วนจะได้กินในโรงแรมก็อ้วนไม่อยากกินอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ ขอบคุณครับพี่ เข้าไปนั่งไหนนู่นเลย
ข้างในรถหรูหราน่านั่งจริงๆครับ สาวๆทั้งประเทศต้องแอบอิจฉาเจ้าสาวของเราแน่ๆครับ
จะพาอ้วนมากินอย่างนี้ไง ก็เดี๋ยวพาไปอยากให้อ้วนทำอะไรให้อ้วนบ้าง1 2
พวกเขาจะไปไหนกันต่อมาตามลุ้นกันครับ แม่น่าอิจฉาจริงๆนะครับ จะมีคู่รักสักกี่คู่ที่จะโชคดีได้นั่งรถลิมูซีน ดื่มด่ำไปกับบรรยากาศแสงสีณใจกลางเมืองหลวงของประเทศ ลิมูซีนคันโตของเราเลี้ยวเข้ามาแล้วครับ โอ้โห ที่นี่เองครับคือจุดหมายปลายทางของคุณเต้ย โรงแรมเดอะเซนต์รีจิสกรุงเทพ และที่นี่เองครับที่ทีมงาน CP Man ของเรามาเตรียมแผนการเซอร์ไพรส์กันตั้งแต่ตอนเช้า ที่นี่เป็นสัญลักษณ์แห่งความหรูหรามีระดับบนถนนราชดำริ ห้องพักแต่ละห้องตกแต่งในโทนสีอุ่น พร้อมพื้นไม้ขัดมัน ปูพื้นพรมสุดทันสมัย มีบริการสิ่งอำนวยความสะดวกหลากหลาย พร้อมให้คุณได้สัมผัสช่วงเวลาแสนวิเศษตลอดการเข้าพัก นี่มันสวรรค์บนดินชัดๆครับคุณผู้ชม
จากวันนี้ที่เขาแบบหงุดหงิดนะคือมาเจออย่างเงี้ยแล้วเหมือนเขาแบบเริ่มดีใจขึ้นดีใจขึ้นเรื่อยๆแต่เขายังไม่รู้ว่าต่อไปมันจะเซอร์ไพรส์กว่านี้ครับ
คุณปุ้ยลงมาจากรถแล้วครับท่าทางจะยังงงๆ ผู้ช่วยส่วนตัวของทางโรงแรมเข้ามารับตัวเธอแยกกับคุณเต้ยไปแล้วครับ เขาจะพาเธอไปไหนกันครับเนี่ย คุณเต้ยเองก็ต้องรีบมาเปลี่ยนชุดครับแม่ราศีเจ้าบ่าวจับจริงๆครับเนี่ย เมื่อแต่งตัวเสร็จคุณเต้ยก็รีบลงมารอข้างล่างครับท่าทางจะตื่นเต้นไม่เบาเลยทีเดียว
พยายามแบบคิดในใจว่าเอาหน่อยว่าแบบใกล้จะจบแล้วอยากทำให้แบบเธอแบบดีใจที่สุดนะฮะคือผมก็ตื่นเต้นมากเขาไม่เคยมาขอใครแต่งงานน่าจะประทับใจมากอะพี่เพราะผมไม่เคยทำเซอร์ไพรส์อะไรเลย
และที่นี่เองครับ ห้องอาหารโจโจ้ที่คุณเต้ยบอกกับคุณปุ้ยว่าจะเป็นมื้อพิเศษสำหรับค่ำคืนนี้ แหม ดินเนอร์กับคนรู้ใจท่ามกลางแสงเทียน มันจะมีอะไรโรแมนติกไปกว่านี้อีกครับ
เสิร์ฟได้เลยครับ
สั่งแล้วเหรอ
ดีใจ อ้าวมันจะได้แบบเข้ากับบรรยากาศเลย จะบอกว่าดูทุกโต๊ะดิมีแบบดอกกุหลาบอ่ะรู้ว่าชอบดอกกุหลาบสีแดงนะเนี่ย ไม่ต้องถามราคาหรอกว่าแพงไม่แพงอ่ะ มันอยู่ที่คุณค่าทางจิตใจมากกว่า
แหมคุณปุ้ยยิ้มแก้มปริเลยทีเดียวครับ
พามากินแบบเนี้ยรู้สึกดีบ้างป่ะ
ในหนัง
เหมือนในหนังเหรอ ก็คือเราไม่เคยทำอะไรกันแบบนี้เลยนะ
ก็อ้วนมาใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายยังไง
โน ขอของที่ สั่งไว้ด้วยครับ สิ่งของ โอเคครับอันเนี้ยคือของที่อยากให้มานานละคือรู้ไงว่าชอบหมีภูก็เลยซื้อหมีภูมาให้ เป็นปากกาหมีภูไงก็อ้วนล้อเล่นไม่ได้เอาหมีภูมาให้หรอก ใช่ รู้ว่าชอบ รับก่อน พี่ฝากด้วยนะครับ ก็อ้วนชอบหมีภู ชอบปะล่ะ
มาถึงอาหารจานพิเศษที่คุณเต้ยตั้งใจจัดให้คุณปุ้ยครับ โอ้โห เป็นรูปหัวใจโรแมนติกจริงๆครับ
ที่มาในวันเนี้ย เขาไม่ได้แบบจะมาให้ อ้วนกินโน่นกินนี่ไม่ได้มาให้อะไรหรอกคือเขาจะมาคุยกับเรื่องชีวิตของเราเลย มันเป็นเรื่องแบบ เรื่องสำคัญในชีวิตเลยที่เราต้องอยู่ด้วยกันอะ ตลอดไปอะ เดี๋ยวขอของที่สั่งไว้ด้วยครับ เราก็ คบกันมา3 ปีแล้วนะ ขอโทษนะที่แบบว่า ทำให้แบบเสียใจหลายครั้ง ขอบคุณนะที่ คอยอยู่เคียงข้างกัน ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ปุ้ยก็พูดกับเต้ยตลอดว่า ถ้าปุ้ย เป็นผู้ชายและเต้ยเป็นผู้หญิงอะเต้ยจะเป็นผู้หญิงที่พิเศษที่สุดในโลก วันนี้ ปุ้ยเป็นผู้หญิงที่พิเศษของคนนั้นของเต้ยแล้วนะเต้ยพร้อมที่จะปกป้องปุ้ย และดูแลปุ้ยไปตลอดชีวิตแล้ว ปุ้ยครับ แต่งงานกับเต้ยนะครับ
แต่งเปล่า แต่งอยู่แล้วค่ะ พี่เต้นทำอะไรเนี่ยไม่เห็นบอกเลย
สำคัญน้อย
พอแล้ว ต้องเป็นปุ้ยที่ร้องไห้นะขโมยซีนปะเนี่ย
เพราะอยากจะรัก
ขโมยซีน
ก็คงไม่มากเกินไป ใครจะมองยังไงฉันคิดว่าไม่สำคัญ
เหมือนแบบมโนตัวเองเลยเป็นแบบว่านางเอกที่แบบอยู่เกาหลีอะไรอย่างงี้แรกคิด มีเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานแน่เลยมองก่อนมองก่อนอ้าวไม่มีไปกินอาหารเฮ้ยไม่ใช่เหรออะไร พอปุ้ยลุกขึ้นมา กล้องมาพึบพึบ คราวนี้งง แล้วก็จำไม่ได้ด้วยว่าเต้ยพูดว่าอะไรบ้างพูดไม่ออก เพราะว่าเต้ยไม่เคยทำให้ขนาดนี้ ก็วันนี้เขาก็เก็บคำพูดของเราไปคิดแล้วเขาก็เอามาทำให้เรา ค่ะก็อยากขอบคุณเต้ยด้วยนะคะ
จะพูดเลยว่าขอโทษนะที่ เคยทำให้แบบเสียใจแล้วก็ร้องไห้มาหลายครั้งขอบคุณนะที่แบบ อยู่เคียงข้างกันไม่ว่าจะทุกข์หรือจะสุข แล้วปุ้ยก็จะพูดกับเต้ย เสมอไงคือคำพูดว่าถ้าวันใดอะที่ปุ้ยรวยอะคนที่จะสบายอะไม่ใช่ปุ้ยนะ แต่เป็นแบบ คนในครอบครัวของปุ้ยและของเต้ยประโยคนี้แหละที่ทำให้เต้ยแบบ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะก็ต้องแบบอยู่เคียงข้างกับปุ้ยตลอดไป
มันเลยจุดที่เรียกว่าแฟนไปแล้วอะค่ะปุ้ยจะเรียกเต้ยว่าแบบคู่ชีวิตไปแล้วทั้งที่แบบก็ยังไม่ได้แต่งงานกันนะคะเราก็ต้องเข้มแข็งแล้วก็สู้ด้วยกันเนาะแล้วก็ผ่านมันไปได้ด้วยดีค่ะ
วันนี้ขอบคุณ CP
ที่เติมชีวิตที่ดีให้กับคู่ของเรา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่เขาว่ารู้เขาดูกันที่
และวันนี้ทาง CP ได้เตรียมอาหารมื้อพิเศษให้กับคู่รักคู่ใหม่ คุณเต้ยและคุณปุ้ยด้วยครับ
ฉันดูเธอตรงหัวใจ ไม่ว่ามองยังไง ก็เห็นเพียงความงดงามไม่ขอให้เป็นเหมือนใคร เพราะมันไม่ใช่เธอ แต่ขอให้เป็นอย่างเธอทั้งตัวและหัวใจ